สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองอีกครั้งนะคะ เรื่องโน้ตดนตรีนะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ ใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์แทนเสียงและจังหวะเคาะ ก่อนที่จะมาเริ่มบทเรียนใหม่นะคะ เรามาทบทวนระดับเสียงของตัวโน้ตกันก่อนนะคะ ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงสูงต่ำ และกำกับจังหวะช้าเร็วในบทเพลง ระดับเสียงของตัวโน้ตมีเจ็ดระดับ โดยไล่จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง และเสียงสูงไปหาเสียงต่ำตามบันไดเสียงในภาพด้านล่างนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนมาลองฟัง บทเพลงเพลงหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวโน้ตทำให้เรารู้จักโน้ตทั้งหมดเจ็ดเสียงด้วยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ดนตรีคืออะไรให้รู้จักก่อน จงฟังที่จะสอนให้ดี อ่านหนังสือเรายังเริ่มด้วย
A B C
เมื่อร้องเพลงก็ต้องเริ่มด้วยโดเรมี โดเรมี นี่คือสามโน้ตแรกเริ่มแต่เดิมที โดเรมี โดเรมีฟาโซลาที นั้นเดี๋ยวจะหาวิธีให้จำง่ายขึ้น ฟังนะจ๊ะ โดคือกวางแม่กวางย่างเยือง เรคือแสงเรือเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟ้าไกลนั้นไม่ยันหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาสอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่ปลายลงก็ชงแต่ช้า แล้วก็วนกลับมาที่เจ้าเอาเอาเอา คือกวางแม่กวางย่างเยือง คือแสงเรือเรืองตะวัน คำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ไกลนั้นไม่ยันหรอกนะ โซผ้าเก่าหยิบเอามาใส่ ลาถัดไปจากโซคือลา ที่ปลายลงก็ชงแต่ช้า แล้วก็วนกลับมาที่เจ้า
แม่กวางย่างเยือง
เรคือแสงระเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟาไกลนั้นไม่ยันรองน้ำโซ พาเกาหยิบเอามาซอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่ปลายลงก็ชงตาชา แล้วก็วนกลับมาที่โด โดเรมีฟาโซลาทีโด โซโด โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันเลย เอ่อ อย่างนี้ดีกว่า พร้อมนะจ๊ะ โน้ตเหล่านี้เพียงเราเข้าใจ เราย่อมร้องเพลงใด ก็ได้ โดอีกวางแต่กวางอย่างเยืองเร ตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟา โซ พาเกาหยิบเอามาใส่ ลาถัดไปจากโซคือลา ที่ปลายลงก็ชงแต่ชา แล้วก็วนกลับมาที่โด โด คือกวางแม่กวางอย่างเยือนเร คือแสงในเรื่องตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฟาไกลนั้นไม่ยันรองนะ โซ พาเกาหยิบเอามาซอย เอามาลาถัดไปจากโซคือลา ที่ปลายลงก็ชงแต่ชา แล้วก็วนกลับมาที่โด แล้วก็วนกลับมาที่ โด ที ลา โซ ฟา มี เล โด โด
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ เรามารู้จักโน้ตเจ็ดเสียงกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มบทเรียนใหม่กันเลยนะคะ โน้ตดนตรีไทยนั่นเองค่ะ โน้ตดนตรีไทยนะคะ จะมีเจ็ดระดับเสียง ซึ่งแต่ละระดับระดับเสียงมีสัญลักษณ์แทนเสียงดังนี้นะคะ โด ใช้ดอเด็กค่ะ เร ใช้รอเรือ มี ใช้มอม้า ฟา ใช้ฟอฟัน ซอน ใช้ซอโซ่ ลาใช้ลอลิง ทีใช้ทอทหารนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างโน้ตดนตรีไทยนะคะ โน้ตตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นเพลงแมงมุมลายนั่นเองนะคะ ซึ่งในลักษณะการเขียนโน้ตดนตรีไทยนะคะ จะแบ่งออกเป็น ห้องๆนะคะ ในหนึ่งแถวเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ห้องด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละห้องนะคะจะมีเสียงอยู่ทั้งหมด สี่ เสียงด้วยกันนะคะ ดังตัวอย่างในภาพนะคะ สรุปนะคะ โน้ตดนตรีไทยนะคะ จะมีเจ็ดระดับเสียง จะใช้สัญลักษณ์ตัวโน้ตแทนเสียง ทำให้ผู้ขับร้องและผู้บรรเลงเข้าใจจังหวะและทำนองเพลง สามารถขับร้องและบรรเลงบทเพลงได้อย่างถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูโน้ตดนตรีสากลกันบ้างนะคะ โน้ตดนตรีสากล โน้ตดนตรีสากลก็คือเครื่องหมายที่ใช้แสดงความยาวและระดับสูงต่ำของเสียงดนตรีนั่นเองค่ะ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ระดับเสียงของโน้ตดนตรีสากลจะทราบได้จากตำแหน่งบนบรรทัดห้าเส้น นอกจากนี้โน้ตดนตรีสากลแต่ละตัวจะบอกถึงค่าความยาวของโน้ตที่ต่างกัน ซึ่งสามารถทราบจากได้ลักษณะของตัวโน้ตดังนี้ค่ะ อัตราความยาวจังหวะของตัวโน้ตสากลนะคะ ตัวนี้นะคะเราเรียกว่าโน้ตตัวกลมค่ะ โน้ตตัวกลมนะคะจะมีค่าความยาวที่ยาวที่สุดเลยก็คือสี่จังหวะนั่นเองนะคะ โน้ตตัวขาวจะมีค่าความยาวสองจังหวะค่ะ โน้ตตัวดำจะมีค่าความยาวหนึ่งจังหวะ และโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีค่าเศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งจังหวะนั่นเองค่ะ สั้นที่สุดเลย ทีนี้นะคะเราก็มาดูตัวอย่างโน้ตเพลงสากลกันนะคะ ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง นะคะ เพลงนี้ก็คือจะเป็นเพลง Are You Sleeping นั่นเองนะคะ จะเห็นว่ามีโน้ต ตัวดำโน้ตตัวขาวนะคะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ บรรจุอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนั่นเองค่ะ เรามาสรุปความรู้คร่าวๆกับโน้ตดนตรีสากลนะคะ โน้ตดนตรีสากลแต่ละตัวมีอัตราจังหวะแตกต่างกัน เป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยให้ผู้ขับร้องและผู้บรรเลงดนตรีเข้าใจจังหวะและทำนองเพลง สามารถขับร้องและบรรเลงเพลงได้อย่างถูกต้องค่ะ แล้วเรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของการนับจังหวะกันนะคะ ว่ามีความสำคัญยังไงกับดนตรี การนับจังหวะ การนับจังหวะช่วยให้สามารถขับร้องเพลงและการบรรเลงดนตรีได้อย่างถูกต้อง เมื่อนับจังหวะในบทเพลงได้ถูกต้อง จะทำให้ขับร้องบทเพลงและบรรเลงดนตรีได้อย่างไพเราะและตรงตามจังหวะค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเคาะจังหวะกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นจังหวะการนับหนึ่งถึงสี่นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูดีๆว่าในช่องเนี่ยจะมีรูปมืออยู่นะคะ ในรูปมือนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ให้นักเรียนปรบมือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะปรบมือในจังหวะที่สองและสี่นั่นเองนะคะ เราจะมาทำไปพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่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  เป็นยังไงคะนักเรียน ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์ให้นักเรียนดูอยู่แล้ว นักเรียนสามารถทราบได้เลยว่าเราจะต้องปรบมือในจังหวะที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ จังหวะการนับหนึ่งถึงสี่ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ในแถวสีฟ้าจะมีรูปมืออยู่ทุกจังหวะเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรบมือในทุกจังหวะที่เรานับนั่นเองนะคะ อ่ะ มาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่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  ง่ายไหมคะ อ่า ง่ายใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูกันต่อไปเลยนะคะ ว่ามีอะไรต่อ สรุปในเรื่องการนับจังหวะนั่นเองค่ะ การนับจังหวะนะคะ จะสามารถทำให้เข้าใจจังหวะและทำนองของบทเพลง ทำให้บรรเลงและขับร้องบทเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะได้อย่างไพเราะและน่าฟังนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราได้ทำความรู้จักในเรื่องของโน้ตดนตรีไทย โน้ตดนตรีสากล และการนับจังหวะแล้ว หวังว่านักเรียนจะไปฝึกมา ได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ จบบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ